ถ้าจะให้พูดถึงโรคเบาหวานแล้ว แม้จะรักษาให้หายขาดเลยไม่ได้ก็ตาม แต่ถ้าหากคุณรู้จักเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้อง คุณก็สามารถที่จะรับมือได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรเลย เรื่องนี้หลายคนคงรู้ดีอยู่แล้วว่า คนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานนั้น สิ่งที่มีความสำคัญมากก็คือการควบคุมระดับน้ำตาลภายในเลือดนั่นเองซึ่งถ้าหากไม่มีการควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วแล้วก็จะทำให้เกิดผลต่อสุขภาพเรื่องต่างๆได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปัสสาวะบ่อย อาการปวดศีรษะกระหายน้ำบ่อยขึ้น มีอาการอ่อนเพลียหรือแม้กระทั่งทำให้เกิดสายตาพร่ามัวก็เป็นไปได้ หรือถ้าหากร้ายแรงมากขึ้นก็อาจทำให้ถึงกับช็อกไปเลยก็ได้นะครับผมซึ่งสิ่งที่สำคัญในการรักษาระดับของน้ำตาลในเลือดนั้น นอกจากเรื่องของการรับประทานยาแล้วก็คือเรื่องของการรับประทานอาหาร ซึ่งเรื่องอาหารนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก แต่น่าเสียดายที่มีผู้ป่วยโรคเบาหวานหลายๆคนมักไม่ค่อยสนใจเรื่องของอาหารสักเท่าไหร่ เพราะหลายคนคิดว่าแค่รับประทานยาก็คงจะดีขึ้นแล้วแต่การใช้ยาช่วยเพียงอย่างเดียวนั้นคงไม่เพียงพอ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการควบคุมเรื่องของอาหารการกิน ในปริมาณที่เหมาะสมตามความต้องการของร่างกาย ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่จะช่วยรักษาและป้องกันโรคเบาหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง อันที่จริงแล้วในการรับประทานอาหารของคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากนักกับการรับประทานอาหารสำหรับคนที่ต้องดูแลสุขภาพทั่วๆไป พูดง่ายๆก็คือการรับประทานอาหารให้ครบทุกหมู่ ในสัดส่วนและปริมาณที่เหมาะสมและมีความหลากหลายของอาหารที่รับประทานนั่นเอง ซึ่งก็มีหลักในการรับประทานอาหารสำหรับคนป่วยเป็นโรคเบาหวาน มีวิธีง่ายๆสามอย่างด้วยกันก็คือ หนึ่ง อาหารที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานไม่ควรรับประทาน ซึ่งก็คือน้ำตาลทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำผึ้ง น้ำอ้อย หรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมอยู่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นน้ำลำไย น้ำชาเขียว น้ำอัดลม หรือกาแฟต่างๆ รวมไปถึงของหวานต่างๆ อย่างเช่นขนมหวานต่างๆ ขนมเค้กโดนัทเป็นต้น และนอกจากน้ำตาลแล้วผลิตภัณฑ์นมต่างๆ ก็ไม่ควรรับประทานเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตปรุงแต่ง นมเปรี้ยว นมหวาน นมข้นต่างๆ เป็นต้น รวมไปถึงผลไม้แช่อิ่ม ผลไม้กวน และผลไม้เชื่อม รวมทั้งผลไม้ตากแห้งด้วยเช่นกัน ขอยกตัวอย่างเช่น กล้วยตาก ผลไม้กระป๋อง เป็นต้น อาหารที่ไม่ควรรับประทานอีกประเภท ก็ได้แก่อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง อย่างเช่น ไขมันสัตว์ หมูสามชั้น แกงกะทิ ไส้กรอก น้ำมันมะพร้าว เป็นต้นที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คืออาหารที่ไม่ควรรับประทานสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน เพราะมีส่วนประกอบของน้ำตาลเป็นหลัก ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนั้นสูงมากยิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และส่งผลให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้ สอง อาหารที่สามารถรับประทานได้ตลอด ซึ่งก็ได้แก่ผักใบเขียวทุกชนิด ถ้าเป็นไปได้คุณควรรับประทานทุกวัน และในทุกมื้ออาหารก็ควรจะมีผักที่หลากหลาย โดยอาหารเหล่านี้จะมีแคลอรี่ต่ำ และก็มีใยอาหารสูง ทำให้ร่างกายมีการดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลงกว่าเดิม และใยอาหารก็ยังมีส่วนช่วยในการดูดซึมน้ำตาลไม่ให้เข้าสู่กระแสเลือดได้มากเกินไปนั่นเอง ถ้าคุณรับประทานอาหารผักใบเขียวเหล่านี้ จะทำให้ร่างกายมีการดูดซึมน้ำตาลไปใช้ในระดับที่พอดี ไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักคะน้า ผักบุ้ง ตำลึง มะเขือ ฟัก แตงกวา น้ำเต้า เป็นต้น โดยอาจจะนำไปต้มเพื่อนำมารับประทาน หรือจะรับประทานแบบสดๆก็ได้ แต่ก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือ ไม่ควรนำไปปั่นเป็นน้ำก่อนที่จะรับประทาน เพราะว่าจะทำให้ได้รับใยอาหารน้อยกว่าปกตินั่นเอง ยิ่งการปั่นแล้วแยกเอาแต่น้ำมาดื่ม ยิ่งได้รับใยอาหารน้อยลงไปอีกสำหรับเรื่องของการรับประทานผักนั้น องค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้ก็คือ คนเราควรรับประทานผักและผลไม้ให้ได้อย่างน้อย สี่ร้อย กรัมต่อวัน หรือพูดง่ายๆ ก็ประมาณ สี่ถึงหก ทัพพีนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเป็นผักต้มสุกก็ควรต้องเพิ่มปริมาณเป็น สอง เท่า ในเรื่องของการกินผักและผลไม้นั้น ถ้าหากกินได้ตามนี้จะสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และโรคมะเร็งได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถ้าเทียบกับคนที่กินผักและผลไม้น้อยกว่าเกณฑ์ดังกล่าว สาม อาหารที่สามารถรับประทานได้ แต่จะต้องมีการจำกัดปริมาณในการรับประทาน อย่างแรกเลยก็คืออาหารประเภทแป้งไม่ว่าจะเป็นข้าวขนมปังเส้นก๋วยเตี๋ยวต่างๆ เป็นต้น ซึ่งอาหารพวกนี้จะมีคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่าน้ำตาล แต่ก็ยังมีโปรตีนและก็วิตามินรวมไปถึงสารอาหารต่างๆ ที่มีความจำเป็นต่อร่างกายด้วย ดังนั้นคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานจึงไม่ควรที่จะงด หรือมีการจำกัดจนเกินไป แต่ควรรับประทานอาหารอย่างเหมาะสม เพื่อให้ร่างกายพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวัน ยิ่งถ้ามีการจำกัดอาหารประเภทแป้งหรือข้าวมากเกินไป อาจจะทำให้ส่งผลเสียได้ เพราะว่าจะทำให้ระดับของน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปนั่นเองทำให้เกิดอาการหิวจนทำให้ร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นั่นเอง ต่อมาก็คืออาหารประเภทผลไม้ ซึ่งผลไม้แต่ละชนิดนั้นจะมีคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่ไม่เท่ากัน และยังมีคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในรูปแบบของน้ำตาลอีกด้วย ผลไม้บางชนิดจะมีน้ำตาลมาก เช่นทุเรียน ส้ม มะขามหวาน ยิ่งผลไม้อะไรที่มีรสหวานมากก็จะมีน้ำตาลมากนั่นเอง ถ้ารับประทานเข้าไปก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ ดังนั้นผลไม้ที่ควรหลีกเลี่ยงก็อย่างเช่น ทุเรียน ลำไย มะม่วงสุก มะขามหวาน เป็นต้น แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ผลไม้บางชนิดแม้จะมีน้ำตาลแต่ก็ยังมีวิตามินและสารอาหารต่างๆรวมอยู่ด้วย ดังนั้นสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานจึงไม่ควรที่จะงดไปเลย แต่ควรจะรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม โดยขอแนะนำว่าควรกินได้วันละ สองถึงสาม มื้อประมาณ เจ็ดถึงแปด ชิ้นต่อมื้อนั่นเอง นอกจากสามข้อที่กล่าวมาข้างต้นการที่จะควบคุมโรคเบาหวานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นจะต้องลดอาหารไม่ว่าจะเป็นหวานมันเค็มและควรที่จะรับประทานผักให้มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอซึ่งทุกอย่างนี้จะต้องทำไปพร้อมๆกันโดยควรจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพของเราให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยโรคเบาหวานนั้นถึงแม้จะเป็นโรคที่อันตรายมากๆแต่ถ้าหากผู้ป่วยเบาหวานดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้สูงเกินไปก็จะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นปกติเหมือนคนทั่วไปนั่นเองและเมื่อคุณได้สาระดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และขอให้คุณติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยและคุณก็ยังสามารถเลือกชมคลิปวิดีโออื่นๆจากช่องของเราได้ตามต้องการเลยนะครับขอขอบคุณที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ